นายพล คนนี้เกิดที่ตงซาน ยาเซลเบอรี่ มีประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับการบาดเจ็บ มิสชิกซีจะปฏิบัติต่อคุณอย่างแน่นอน ขอบคุณ
ข้าจะให้จินหลิงแก่เจ้าได้ แต่ ฉันมีเงื่อนไข 3 วันต่อมาฉันแต่งงาน คุณต้องทำตามฉัน เข้าวังด้วยกัน
คุณทำให้ฉันอับอายไม่พอ คุณยังอยากให้ฉันแต่งงานกับคุณ
ฉันแค่อยากให้เธอรู้ คนที่ฉันอยากแต่งงานจริงๆ เป็นใคร
โอเค ผมสัญญากับคุณเอามาให้ฉัน เอามาให้ฉัน
คุณไปส่งมา
ฉันจะแต่งงานกับยาเนอเท่านั้น แม้แต่จักรพรรดิหยุดฉันไม่ได้
ฉันรอคอย การแสดงออกที่คุณรู้ความจริง
นางสาว นายพลเพิ่งมาที่นี่ ฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันไม่มาหาคุณ เหลือแค่นี้